ผลไม้ 3 ชนิดกินทุกวันน้ำตาลในเลือดสูงมากนะครับ ใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ต้องระมัดระวังการรับประทานผลไม้ 3 ชนิดนี้เลยครับ ถ้ากินทุกวันนะครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดแน่นอน ผลไม้ชนิดที่1ครับคือผลไม้สุกนั่นเองครับ ถ้าเทียบกันนะครับระหว่างผลไม้ดิบกับสุกเนี่ยสุกจะน้ำตาลสูงขึ้นแล้วก็ดัชนีน้ำตาลสูงขึ้นด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่นมะม่วงดิบกับมะม่วงสุกนะครับมะม่วงสุกเนี่ยน้ำตาลสูงกว่ามะม่วงดิบหลายเท่าเลยครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่พยายามหลีกเลี่ยงพวกผลไม้สุกนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับคือผลไม้ตากแห้งนะครับ อันนี้ระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าผลไม้ที่ตากแห้งเนี่ยเขาจะทำการถนอมอาหารก็จะมีการใส่น้ำตาลลงไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลพุ่งกระฉูดแน่นอน ดังนั้นแนะนำว่ารับประทานเป็นผลไม้สดก็จะดีกว่าครับ ต่อมาชนิดที่3นะครับนั่นก็คือน้ำผลไม้นั่นเองครับ หลายคนชื่นชอบนะครับในการดื่มน้ำผลไม้ แต่หมอต้องบอกเลยว่าน้ำผลไม้เนี่ยน้ำตาลสูงมาก แม้ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ 100% นะครับน้ำตาลก็สูงเช่นกัน ดังนั้นอย่างที่กล่าวไปแล้วรับประทานเป็นผลไม้สดจะดีกว่าน้ำผลไม้นะครับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงผลไม้ 3 ชนิดนี้เลยครับใครที่ชื่นชอบความรู้สุขภาพดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยไว้ได้เลยครับหมอลงคลิปทุกวันเลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพกันนะครับ